ไอ้หนุ่มเสื้อแดง เออคือแกช่วงแรกอ่ะ เราตีแกนานมากกว่าจะตาย แต่ตอนนี้เนี่ยมันต่างไปแล้ว ดูนี่ป๊อโอ้โห โคตรจะชิลเลย แค่นี้แกก็ไม่สามารถมากวนใจผู้เล่นเออโห มันฟื้นขึ้นมาไววะ เรียกกองทัพเงามาเลย อะไรนี่ โอเค ลืมเปิด auto attack <laughs> นี่ โอ้โห ผู้เล่นใหม่คือโดนเราแย่งแน่ๆ ไม่ได้มาช่วยนะ อันนี้คือมาก่อกวน โอเค วันนี้เราจะมาทำการหาตัวละครตัวใหม่ แนะนำเลยสำหรับผู้เล่นใหม่หาง่ายมาก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีอัปเดตเกี่ยวกับด้านของพวกนี่เลยครับ key ซึ่งเวลาเราลงตัวของ dungeon เนี่ย ถ้าสมมุติเราเคลียร์ได้ เออ แล้วก็ damage ถึงเราก็สามารถปลุกตื่นตัวระดับเอ่อ key dungeon ได้มันเก่งมาก key dungeon คือเป็นยังไง ก็นี่เลยพ่อทรงจินอู มีนี่กาโร่อันนี้เป็นอันนี้เป็นบอส world นี้ไม่น่าเกี่ยวกัน มีตัวอื่นอีกไหมตัวอื่นเรายังปลุกไม่ตื่นเลย ไม่เป็นไร ก็มีประมาณนี้ ซึ่งถ้าสมมุติคุณสามารถลง dungeon อ่าบางทีอาจจะ re เซิร์ฟหาผู้เล่นคนอื่นที่ต้องการที่จะหาคนอะไรอย่างนี้ คุณก็สามารถกดเข้าไป เออ ให้เขาช่วยแบกกัน แล้วพอคุณผ่านคุณจะได้รับ quest ซึ่งนี่เลยครับ quest Key Master ได้กาโล rank N โอ้ได้พวก potion ด้วย ได้ ticket ได้อ่า Legendary Powder Dust อืม ได้อย่างอื่นเต็มไปหมด แล้วก็ได้เลเวล อันนี้คือได้ดีมากๆ วันนี้เนี่ยเราจะมาลุยจนกว่าเราจะเคลียร์ quest นี้เสร็จเลย เออ เพื่อหากาโร่ rank N กันมาประดับ ไอ ดี กันหน่อยครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงตัวละครเราอ่า rank N กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก rank N หกตัว พ่ออ่าซงจินอู rank N กับ rank G จักรพรรดิน้ำแข็ง rank N อ่ายักษ์แดง rank N สองแล้วก็แบบ rank G หนึ่งแล้วก็เป็นโอคารุนอีกสองตัวนะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ rank G แบบทั้งทีมที แล้วก็น้ำยา damage เราน่าจะไม่ได้ใช้ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อ รวมถึงอาวุธก็เป็นอ่าอาวุธนี่ครับ ดาบแดง rank B sharpness สองแล้วก็มีแชร์ damage ให้กับเงาด้วย เงาเราก็ตอนนี้ค่อนข้างแรงอยู่นะ นี่ครับ ประมาณ สี่สิบสอง เอส เอ็กซ์ ไม่มีน้ำยาบวกไม่มีอะไรบวกเลยอ่า relic ก็เป็นบวกพ่วงของ damage นี่อ่าอันไหนแล้วนี่ครับบวก damage ล้วนๆเลย อืมก็คือเอามาให้แบบเงาเราโคตรจะเก่งไปเลย title ก็บวก damage เหมือนกัน ก็คือบวก damage เงาจนแบบสุดๆไปเลยอ่ะโอเคไปรับชมได้เลยครับ ว่าวันนี้เราจะสามารถลุย จนสามารถหากาโร่ rank N มาประดับ ไอ ดี ได้ไหม ไปกันเลย เคยประสบปัญหาเติม Robux แต่ว่าต้องรอเป็นวันเป็นเดือน หรืออาจจะเป็นปีไหม ไม่ใช่แค่นั้นแต่ว่ายังมีโอกาสโดนบิดอีก วันนี้ผมมีร้านดีๆมานำเสนอร้าน Bew PaKorn ช็อปนั่นเอง บริการขาย Robux แท้สะดวกปลอดภัยและส่งไว rate ราคาที่แสนจะถูกสามารถจับต้องได้ บริการต่างๆ มากมายในแบบ Arise Crossover ทั้งฟาร์มดาบ การ เอ เอฟ เค รวมถึงการเลื่อน rank ถึง rank N บวกเลยนะ บริการขายสัตว์เลี้ยงแบบ Grow a Garden และไอเทมต่างๆ ในแบบนี้อู้ ส่วน Anime Ranger X ก็ยังไม่น้อยหน้าครับ มีบริการ เอ เอฟ เค การ Evo ตัวละคร รวมถึงการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้มาดาระโกจิต้าหรือตัว secret นั่นเองอู้หูอะไรมันจะดีไปมากกว่านี้ ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ไปกดได้เลย เพื่อไม่เป็นการรีรอ อ่า เราจะเริ่มจาก อ่า leveling นี่ครับ ไป leveling เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นไม่น่าใช่ไอออน มันคือใครไม่รู้ อ๋อ โกโต โกโตริวจิ อ่า เป็น hunter จากประเทศญี่ปุ่น อืม hunter rank S ทำไมไม่มีเหมือน dungeon ให้เราแบบกดใส่กุญแจต่อเศร้ามาก ไปไปกันต่อไปกันต่อ อ่ะเดี๋ยวตอนช่วงที่ว่าเดินไปที่ dungeon เนี่ยอาจจะตัดหน่อยนิดนึงนะ เออ ไม่งั้นมันอาจจะนานเกินไป อ่ามาต่อเลยครับ อ่า leveling นี่เลยโกโต Arise Crossover โอ้ยมีคนเข้ามา เราไม่ให้นะ เราบอกก่อน เน็ตเราเน็ตนาซาอยู่แล้วเอ้ยโกโตจะไม่ติดเลยเหรอสี่รอบอะถามจริง เราจะได้เอามารีวิวด้วยไง skill ของทุกตัวละครในเกมอ๋อตอนนี้คิดเอาไว้อยู่ว่าจะทำรีวิวตัวไอ skill ตัวละครทั้งหมดที่มี แต่ว่าชั้น เจ็ดสิบห้า กับชั้น หนึ่งร้อย เรายังไม่ถึงเลย เพราะฉะนั้นไว้ก่อนละกัน โอ้ได้ของเยอะอยู่นะถ้าไปเล่น เข้ามาแล้วรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ น่าจะรอบสุดท้ายแล้วหรือเปล่าของอ่า dungeon อันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยไม่ติดเลย โอ้โห โกโต คือเราเรา rank M เลยนะ M บวกทำไมถึงปลุกตื่นไม่ติด เป็นอะไร หลับลึกเหรอ ดีโอคุงดีโอต้องมาอยู่ในทีมเรา แต่ว่าโกโตนี้ต้องไปหาแบบย้อนหลังนะ เพราะว่าเราปลุกไม่ตื่นอะแต่เอาไว้ดู skill สักหน่อยดูไม่ได้แล้ว อ่ะ auto arise ไปดีโอคุงมาเลยครับปั๊บโอ้ยตื่นแล้วดีโอตื่นครับทุกคน โอ้เรียกว่าโอเคเลย อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ เรามาเปลี่ยน relic กันหน่อยดีกว่า เออโทเค็นเออ ก็คือมันบวก Shadow Damage แล้วก็บวก Shadow Level แต่ว่าข้อดีของมันคือมีอะไรลักเออ ให้มันติดง่ายขึ้น อืม เผื่อเราได้ rank N มาประดับ ไอ ดี ตัวอื่นอีก โอ้อาจจะได้ ดี โอ rank อง rank N อะไรหรือเปล่า แต่ตอนอ่า dungeon ที่ว่าเป็นของ Hunter อาจจะใช้เวลานานหน่อย เพราะว่าเราต้องไปหาเซิร์ฟลง ลงคนเดียวเนี่ยมันผ่านได้แหละ แต่ว่านานเกินไปแล้วมันท้อปลุกตื่นติดอีกแล้ว โอ้ข้อจะ easy เลยครับน้องๆ เนี่ยเวลาเข้ามาก็รีเซิร์ฟหาเลยแบบ เอ้ย ใครลง dungeon อยู่หรือเปล่าเนี่ย ขึ้นมาบนหอคอยดูว่า โอ้เนี่ยเหมือนห้องนี้ เห็นไหมมีคนลงอยู่ อ๋อ rank G rank G แต่ว่ามีโอกาส rank up เป็น rank N ได้ อ่ะเขาจะไปลุยกันไหมเนี่ย โอเคครับ เข้ามาแล้ว โอ้โห จำนวนจักรพรรดิเงาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ละคน โอ้ย มี เอฟ ซี เราอีก สองคนด้วยนะ relic ประมาณนี้ก็น่าจะโออยู่ เรามี rank up แต่ไม่รู้ว่าจะปลุกตื่นติดไหม ก็เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน title เป็น อ่า อันนี้อะไรลักบวก สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เราเปลี่ยนไปเลยก็ได้ damage เราลดไปเยอะไหมเนี่ย จาก สี่สิบสอง เอส เอ็กซ์ เหลือเท่าไหร่ สิบเจ็ด เหลือ สิบเจ็ด เลยเหรอ ตายแล้ว เอาเราเราเอานี้คืนมาเหมือนเดิมดีกว่า อย่างน้อยมันก็บวก damage ขึ้น ก็ถ้าตอนแรกเป็น Shadow Damage ปั๊บ เท่าไหร่แล้ว ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด อ่ะ เปลี่ยนอันนี้ต่อ เปลี่ยนเป็นดาบอันนี้ครับ ไหนดูซิ damage เท่าไหร่แล้ว นี่ครับ สี่สิบสอง เอส เอ็กซ์ โอ้โห damage มันหายไปเยอะเกินอะทำไมมันขึ้นได้แค่หนึ่งเฮ้ยแล้วเมื่อกี้ Leveling Boss เราลงไปหลายรอบแล้ว เราลงไปสี่รอบ เท่ากับว่ามันต้องเต็มแล้วนี่ทำไมถึงยังไม่เต็ม โอ้ย ลืมเปลี่ยน setting อ่ะ ปิด Ultimate Effect ไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวแสบตากันตาย อู้เลือดลดไวจัง เหลืออยู่ไม่ถึง สี่สิบ แล้ว โอ้โห ไม่ถึง สามสิบ แล้วเหมือนกัน หายไวแบบสุดๆ อ่ะ รอบนี้เราปลุกตื่นติดไหมเนี่ย ปั๊บเอ้ยตื่น ตื่นด้วย เป็น rank อะไร rank G อ่า เราเอาโอคารุนออกแล้วกัน เดี๋ยวเราเปลี่ยนไอ้นี้นะ ตัวของ damage ให้เป็นแบบตัวของอะไรลักซ์มันจะได้ปลุกตื่นแล้วก็เป็น rank N ได้ อืม มีโอกาสเป็น rank N อยู่อ่า title เปลี่ยนเป็นอะไรลักซ์อยู่ไหน นี่เลย น้ำยามีอะไรบวกไหม เราจะได้ใช้ได้ อ่า น้ำยา drop เหรอ อ่า ไม่น่ามี ปลุกตื่นติด โอ้โห ปลุกตื่นติดแบบโคตรง่ายอ่ะ มันแบบง่ายมาก เพราะว่า damage เรามันเหลือๆ เหมือนเราแบบปลุกตื่นตัวละครแบบแบบแรกๆอะไรอย่างเงี้ยมันเลยปลุกตื่นง่าย เราอาจจะไม่ได้อ่าไปเล่นกับน้องๆอยู่พักนึงนะ ค่อยมานั่งเล่นตอนที่อ่าเราต้องการจะเก็บ quest ของ hunter แล้วกัน เพราะว่าเกาะล่าสุดมันอึดจริงๆ แปดร้อย เอส พี ใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลย แบบหนึ่งลงประมาณ สาม รอบ สี่ รอบ S มาราคีตายไปครับ เรียบร้อย รีเรื่อยๆเลยรีเรื่อยๆ ต้องขอโทษด้วยบางคนอาจจะกดเข้ามาแบบรีบกดอะไรอย่างงี้ เราพยายามรีบกดแล้วเหมือนกันอืมเพราะว่าเราไม่ได้กะว่าจะเล่นกับคนอื่นไง เรารีบจบให้ไวที่สุดโอ้โพซันโลกของคุก อ๋อ น่าจะเป็น reference มาจากคุกอิมเพลดาวโอ้ตรงนี้ก็มีคนมาอยู่ด้วยอีกแล้วปั๊บปลุกไม่ตื่นอีกแล้ว มันไม่ยอมตื่นให้เราเลย ไปลุยกันต่อไป <laughs> ผมไปด้วยก็ได้เอาระหว่างนี้ โอ้โห กี่คนเนี่ยสอง สี่ หก เจ็ด เจ็ดคน เกาะ hunter time-lapse หน่อยละกัน หรือไม่ก็ตัดไปเลยตอนที่ใกล้จะเสร็จแล้วกันนะครับผมทุกคน โอ้โห พ่อทรงรอบนี้คือเราทำ damage ไปได้น้อยมากปลุกตื่นติดไหม จะ rank up หรือเปล่า หก เอส พี ครับนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ติดไหมครับ ดูกัน ไม่ติดครับ <laughs> เอาไปลุย dungeon อื่นกันต่อ อ่า นี่เลย ไปกดต่อเลยครับ ด่านของวันพีซเหลืออีกสองรอบกุญแจสองอันพอดีเป๊ะ แต่ว่าตัวของอืมด่านริเวอร์ลิงเนี่ย แล้วก็คือด่านเกาะแรกเนี่ย ยังขาดอยู่ก็เดี๋ยวเราน่าจะต้องไป craft เพิ่ม อืม น่าจะคำนวณผิดหรือไม่ก็เกมอาจจะ bug นิดหน่อยปลุกตื่นแล้ว S อีกตัวหนึ่งอ้อ easy สุดๆ อยากรู้แค่ว่ามันกลายเป็น rank N ให้ไหมโซริวคีเข้ามา โอ้ อ๋อ ไม่มี rank up เป็น rank N มีแค่สูงสุด rank G โอ้ ยังไงเราก็เก็บตัวเอาไว้สะสมแล้วกันตัวใหม่ สุดตึง ติดไหม ไม่ติด อ่า ต่อไปก็ด่านของวันพันแมน อีกสี่รอบนั่นเอง อือหือ พอเรา nerf damage ลงมาเป็นสาย อ่า ปลุกตื่นปั๊บ damage คือตีกาโร่แบบเข้าน้อยไปเห็นได้ชัดเลยนะ ไม่ติดครับรอบแรก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปกันต่อ โทษทีนะ แต่พี่ไม่ได้ไปด้วยว่ะ เดี๋ยวค่อยมาลง hunter ด้วยอีกสักรอบสองรอบ ยังไงวันนี้กาโร่และเอ็นก็ต้องมาครับ หิน lucky เหลือสี่เอ่อโซโล่หินโซโล่อยู่ไหนวะ น้องๆเห็นกันไหมหินโซโล่ อ๋อนี่ไง เหลืออยู่สามเอ้ยเหลือสี่อันอุ้ยเราปลุกตื่นกาโร่ติดเฮ้ย มีคนแบบมารอกันแบบแทบจะทุกเซิร์ฟเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆ บางคนที่อยากจะได้ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า damage ถ้าจะเอาพ่อซองจินอูเนี่ย damage ต้องถึงหก เอส พี อืม ถึงจะปลุกตื่นได้ ก็แนะนำว่าให้มารออืมหน้าตรงล็อบบี้ตรงนี้ที่เขาจะใช้กุญแจกัน ในอนาคตอาจจะมีอัปเดตมาหรือเปล่าแบบเกาะใหม่ หรือไม่ก็เป็น key แบบใหม่อะไรอย่างนี้ไปช่วงเทศกาลเหมือนฮาโลวีนก็อาจจะเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับผีน่าจะมี <laughs> รอบที่เท่าไหร่เลยไม่รู้ตอนนี้แบบลงมาเยอะมากลงไปอีกตอนนี้กุญแจของเราใกล้จะหมดแล้วนะเหลือแค่กุญแจของ Hunter แล้วก็ของ Solo Leveling ประมาณรอบเดียวมั้งเจ้ากาโร่มาอยู่ในคลังฉันอยู่นี้มันไม่ทำตามคำสั่งอะเนี่ยได้อะไรมาบ้าง เอ่อตั๋วมีแปดสิบแล้วอู้ไวมากห้องนี้โอ้โห อ่ะไปไปไปไหนก็ไหนๆแล้วเราก็จะลงอย่างนี้แหละก็คือลงกุญแจ Hunter กับกุญแจอื่นไปด้วยจนกว่ามันจะครบโอเคมาแล้วโอ้นี่ตี้เดิมเลยเนี่ยมาทุกรอบเลยไอ้น้อง ไอ พี God น่าจะคนรู้จักกันหรือเปล่าอืมน่าจะใช่ก่อนหน้านี้มีเจ็ดคนตอนนี้เหลือแค่สี่คนไม่รู้จะไหวไหมนะอาจจะนานหน่อยอ่ะ time lapse เลยรอจนลากงอกเลยครับน้องๆเหลือยี่สิบแปด เอส พี อันนี้คือนานมากพี่ก็ยังตีไม่ถึงร้อย เอส พี อยู่ดีเพราะว่านั่นแหละพี่เปลี่ยน relic เปลี่ยนของนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างจาก damage สี่สิบกว่าเหลือเอ่อสิบเจ็ดรีบๆจบได้แล้วจะต้องมีภารกิจต้องทำต่อนะไม่ติดอ่ะไม่เป็นไรอ่ะเราไปลงกุญแจอื่นกันต่อตอนผมเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยด่านของไอ้ Black Clover เนี่ยมันมาสักพักใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะเป็นด่านที่ยากอะไรขนาดนั้นอืมโอ้แต่ว่าตัวพวกนี้เนี่ยอยากรู้แค่ว่าพอมันเป็น rank G เนี่ย damage ตั้งต้นเนี่ยมันสูงกว่าพวกตัวพักแดงหรือว่าอะไรพวกนี้ไหมเหลืออีกสองรอบเองอุ้ยกุญแจเราหาย <laughs> หายไวจริงๆนี่ขนาดเมื่อ อี พี ที่แล้วเราได้มาเยอะมากนะตอนนี้ก็คือหายเยอะมากเหมือนกันเสียดายที่ตัวระดับ Legendary เนี่ยเอก็คือกรอบทองอ่ะมันไม่สามารถทำให้กลายเป็นอ่า rank N ได้ไม่งั้นพวกนี้เนี่ยเราอาจจะหา rank N มาประดับ ไอ ดี แบบตึงๆไปเลยไปมาเลยแอสตาคงปั๊บเรียบร้อยครับจบแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คดูก่อนว่าตอนนี้เหลือ dungeon อะไรบ้างที่เรายังไม่ได้เคลียร์ Hunter หนึ่งรอบ Leveling Boss สองรอบ Hunter หนึ่งรอบหรอแล้วเรามีหินไม่พอด้วยว่ามันมีให้แลกไหมเหรียญ rune เหรียญ rune rune shop ครับมีไหมไม่มี Shadow Upgrade อันนี้ไม่ใช่อ่า Enchant ไม่มีอันนี้ Enchant ไม่ใช่อ่ะต้องต้องลองไป craft ดูโอ้ได้แค่รอบเดียวเหลือ Hunter หนึ่ง Leveling หนึ่งโอเคเดี๋ยวเราลง Leveling อีกรอบแล้วกันแล้วก็อีกรอบนึงเนี่ยกับรอบของ Hunter อาจจะต้องให้เพื่อนมาช่วยลงโอเคครับตอนนี้เราก็หาทรัพยากรมนุษย์ได้แล้วหนึ่งคนอ่ะอยู่ไหนแล้วทรัพยากรมนุษย์เรานี่ไงโซลิวเคนั่นเองไปเลยครับเปิดห้องให้เลยห้องของ Solo Leveling อันนี้คือเรา trade กันนะก็คือให้มันเปิดห้องโซโล่เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยเปิดห้องของ Hunter ให้โอ้โหการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมหรอวะไม่สิรอบสุดท้ายแล้วของ Solo Leveling ต่อไปก็จะเป็น Hunter Hunter เนี่ยน่าจะนานสุดๆโอ้นี่ถ่ายมาอัดมาประมาณ สี่สิบห้าสิบ นาทีแล้วเสียเวลามากเรียบร้อยครับปลุกตื่นติดไหมเนี่ยไม่ติดอ่ะไม่เป็นไรไปออกไปทีนี้เราจะไปลงของ Hunter กัน Key Master อุ้ยเหลืออันสุดท้ายจริงๆด้วยเหลือของ Hunter อ่ะเดี๋ยวเรากดสร้างห้องเลยแล้วกันเข้ามากันให้หมดเลยทุกคนเราให้เวลาครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์เราก็ไม่สนใจเรื่องของ rank แล้วละกันเพราะฉะนั้นเราก็จะมาใช้ relic บวก damage แบบตึงๆไปเลยอืมเปลี่ยนเป็นนี่เลย Shadow Damage หลังจากนั้นก็น้ำยาเรามีไหมไม่มีใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรนี่ตอนนี้ damage เราเท่าไหร่หกสิบสาม เอส เอ็กซ์ เยอะจังวะยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยขึ้นไปเกือบสี่สิบ เอส พี อยู่แล้วอ่ะ time lapse เลยโอเคครับตอนนี้เลือดมอนเหลือแค่ประมาณสิบหก เอส พี กับ damage ที่เราทำไป สามร้อยสามสิบ กว่า เอส พี โอ้โห เรานี่มันโคตรจะแบกเลยว่ะ นี่ไหนดูซิ นี่เลยครับ Key Master Quest มาแล้ว ขออนุญาตเปิด อี เอ็กซ์ พี คูณ สอง ก่อน เวลเรา หนึ่งร้อยสี่สิบ อืม กดรับไป กดรับไปเลยปั๊มโอ้โห ขึ้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เพิ่มมา เจ็ด เลเวล ไหนดูซิ ตัวดีมาแล้วครับน้องๆ อ่ะ เราเอาตัวของโอคารุนออกเลยแล้วกัน แล้วก็ใส่เป็นกาโร่ไปเลยอ่าใส่กาโร่ไป น้ำยาได้มาอย่างละ สอง ขวดเต็มคลังไปเลย ต่อไปก็ขออนุญาตไปเก็บเก็บเวลนิดนึง อยู่ไหนกันฉันมาแล้ว นี่นะปั๊บโห ไหนดูหน่อยซิทรงจินอู พ่อทรงจินอู rank N damage ตอนนี้ เจ็ดสิบ เอส เอ็กซ์ โอ้โห นี่เท่าไหร่ ห้าสิบสี่ เอส เอ็กซ์ ห้าสิบสี่ เอส เอ็กซ์ เลยนะ เป็น rank N ที่เป็นตัวแจกแต่ damage นี่คือเหลือเฟือสุดๆ โอ้ สุดยอดไปเลยครับ ตัวของกาโร่คุงเท่มากๆก็จะเก่ง โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับกาโร่ rank N หาได้ฟรีๆจากการลง dungeon เราหาพ่อทรงจินอูเราได้กาโร่มาด้วยอ่ะ คิดดูสิ ได้เลเวลมาแบบเยอะสุดๆ อืม คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง JAYRIN ด้วย คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกัน จุ๊บ บ๊ายบาย